อีกหนึ่งคำถามเลยที่แอดมินได้บ่อยมากก็คือตัวเนื้อผ้าแห้งไวกับเนื้อผ้าปกติเนี่ยต่างกันยังไงอ่ะเดี๋ยวแอดมินจะสาธิตให้ดูจะ test ให้ดูนะคะ อย่างตัวนี้นะคะ ตัวนี้เป็นรุ่นปูนะคะ เป็นห่วงกกลายปูนะ เนื้อผ้าเขาจะเป็นเนื้อผ้าแห้งไวนะคะคุณพ่อคุณแม่ค่ะ เวลาที่เขาโดนน้ำเนี่ย น้ำจะออกมาเป็นเม็ดๆแบบนี้เลยนะคะไม่มั่นใจว่าในกล้องจะเห็นไหมนี่ อ่ะดูอีกฝั่ง อย่างนี้เลยคุณพ่อคุณแม่ค่ะ เวลาที่เขาโดนน้ำเนี่ยด้วยความที่เนื้อผ้าตัวเนี้ยเขาจะเคลือบ water resistant มาด้วยนะคะ ก็เวลาที่โดนน้ำเขาจะเป็นเม็ดๆอยู่แบบนี้เลยคุณพ่อคุณแม่ค่ะนะคะ ตัวนี้เนื้อผ้าแห้งไวเนาะอ่ะเดี๋ยวแอดมินให้ดูอีกตัวหนึ่งนะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็น B503P เนาะตัวนี้จะเป็นตัวรุ่นเนื้อผ้าปกตินะคะ ก็คือเนื้อผ้า 3D soft skin ของเรานะคะตัวนี้อ่อนโยนต่อผิวเด็กนี่เวลาที่ฉีดน้ำเวลาที่เนื้อผ้าโดนน้ำเนี่ยคุณพ่อคุณแม่ค่ะจะเห็นเลยว่าตัวเนื้อผ้าเขาอะ น้ำมันจะซึมเข้าไปที่เนื้อผ้าเลย จะไม่ได้เกาะอยู่ข้างบนตัวเนื้อผ้าเหมือนตัวที่เป็นตัวเนื้อผ้ากันน้ำแบบรุ่นเมื่อกี้นะคะ แบบรุ่นปูรุ่นเมื่อกี้เนาะ นี่ อันนี้เป็นความต่างของเนื้อผ้าทั้งสองรุ่นที่เราจำหน่ายอยู่นะคะคุณพ่อคุณแม่ค่ะ